สวัสดีครับทุกคน นี่น้าแดงเอง พอดีมีน้องๆ เอฟ ซี อ่ะอยากให้น้าแดงพูดเรื่องเกี่ยวกับแตงโมอ่ะ ซึ่งจริงๆน้าแดงไม่อยากจะยุ่งเลยนะเรื่องแตงโม ใช่ไหมครับ แต่น้าก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย ใช่ไหม ก็คือฝ่ายคนที่ซื้อและฝ่ายคนที่ขาย เฮ้ยแต่มันก็เรื่องจริงนะเว้ย ลูกนึงแปดสิบบาท ลูกละร้อยอ่ะ สามลูกร้อยอย่างเงี้ยแตงโมอ่ะ เฮ้ยมันแพงไหมวะ พี่น้าว่ามันมันมันไม่ถูกต้องอ่ะใช่ไหม เออแล้วยิ่งมาเฉาะใส่ถุงเห็นไหมยี่สิบบาทอ่ะนิดเดียว ตายแล้วน้าถึงไม่อยากพูดเรื่องแตงโมไงไปพูดกับแม่ค้าแม่งเสียบหน้าตายห่าเลยใช่ไหม น้าถึงไม่อยากจะพูด ใช่ป่ะ ก็พูดแค่นี้แล้วกันไม่อยากจะพูดอะไรมากอะ แตงโม ยังไม่ลืม <laughs>